โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์นะครับ หาเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับ จะมาแนะนำกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเว็บ Probit นะครับผมเป็นเว็บไซต์แนวลงทุนนะครับผมแนวลงทุน Bitcoin นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ การนะครับผมนำเงินของเรานะครับ ไปร่วมลงทุนกับทางบริษัทนั่นเองนะครับ ซึ่ง จะมีการลงทุนแบบระยะสั้นนะครับผมเป็นการลงทุนแบบ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็มีนะครับผมเป็นเว็บไซต์ที่มีการลงทุนระยะสั้นที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำการลงทุนให้ดูนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำในส่วนต่างๆของเว็บไซต์กันนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ สามารถสมัครสมาชิกนะครับผมเพื่อรับเงินฟรีทันที 20 บาทได้เลยนะครับผมแล้วก็เขาจะมีในหมวดของการเช็คอินนะครับผมการเช็คอินแต่ละวันเนี่ยเราก็จะได้รับเงินวันละ 3 บาทด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าของการสมัครสมาชิกนะครับ การสมัครสมาชิกนะครับ เราก็จะต้องทำการกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็กดรับรหัส OTP นะครับผม แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยจะมีเป็น 2 อย่างนะครับ แนะนำให้ตั้งเหมือนกันก็ได้นะครับรหัสผ่านส่วนแรกเนี่ยจะเป็นรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นรหัสผ่านเวลาเราจะถอนเงินนั่นเองนะครับ ก็ถ้าไม่อยากงงนะครับ ก็ให้ตั้งให้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บไซต์กันเลยนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับจะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นชื่อว่าการลงทุน Probit นั่นเองนะครับผมโดยเราจะมาดูแพ็กเกจต่างๆของทางเว็บไซต์ก่อนนะครับ เว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยการลงทุนแบบ ถูกที่สุดนะครับจะอยู่ที่ 20 บาทนะครับผมเป็นโปรเจกต์แรกนะครับ ใช้ระยะเวลาในการลงทุน 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมโดยโปรเจกต์นี้เนี่ยเราสามารถฝากเงินเข้าไปลงทุนได้มากสุดแค่ 20 บาทนะครับ แล้วก็จำกัดครั้งด้วยนะ 1 บัญชีเนี่ยสามารถฝากแพ็กเกจนี้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ผมเคยทำการ ฝากไปแล้วนะครับผมก็จะไม่สามารถฝากได้แล้ว แล้วก็ ในส่วนที่ 2 อันนี้นะครับจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับผมใช้เงินลงทุน 100 บาทนะครับ โดย ในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราจะได้รับผลกำไร 2.5 บาทนะครับ พอครบ 2 ชั่วโมงเราก็จะได้รับกำไรทั้งหมด 5 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาลงทุนอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์การลงทุน แบบ 1 วันนะครับ เราจะได้กำไร 12 บาทนะครับ ใช้เงินลงทุน 300 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้กันนะครับ โอเค วิธีการฝากเงินนะครับ ให้เรากดไปที่กระเป๋าเงินนะครับของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ 60 บาทนะครับ มันไม่พอเนาะ มันต้องใช้ 300 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ กดไปที่เติมเงินนะครับ เลือกวิธีการชำระเงินอันล่างนะครับผมแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเติมเงิน300บาทนะครับเข้าไปลงทุนกันนะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้เราได้ทำการเติมเงิน300บาทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ผมมียอดเงินคงเหลืออยู่ที่360บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการลงทุนกันเลยนะครับ ก็นะครับผมจะลงทุนในโปรเจกต์อันนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์สำหรับสมาชิกใหม่นะครับใช้เงินลงทุน300บาทนะครับ ได้กำไรอยู่ที่12บาทใช้เวลา1วันนะครับโอเค ถือเป็น 4% นะครับโอเคกดยืนยันการชำระเงิน เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ทำการลงทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยยอดเงินของเราได้ถูกหักไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของสัญญากันนะครับ โอเคนะครับก็หลังจากที่เราลงทุนแล้วเนี่ยก็จะเป็นสัญญาของเรานะครับผมว่าเราได้ทำการลงทุนไปแล้วนะครับก็รอนะครับรอ1วันนะครับเราก็จะได้กำไรอยู่ที่12บาทนั่นเองนะครับซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่า ความเสี่ยงน่าจะต่ำกว่าเว็บไซต์อื่นนะครับเพราะว่าได้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าเว็บไซต์อื่นนะครับแต่ว่าผมมองว่าน่าจะค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับแล้วก็น่าจะอยู่ยาวเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้ก็เหมาะกับเพื่อนๆสายลงทุนนะครับที่ มีงบน้อยนะครับผมแล้วก็ ไม่อยากเสี่ยงมากนะครับเว็บนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็นะครับ มันจะมีรางวัลของระดับ VIP ด้วยนะครับก็คือถ้ามีเงินลงทุนรวมมากกว่า 10,000 หรืออะไรเนี่ยเราจะได้เงินสดคืนแล้วก็ อัตราดอกเบี้ยในการลงทุนเนี่ยเราจะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนี่นะก็จะเป็นรายละเอียดนะครับก็ให้เพื่อนๆลองมาอ่านดูกันนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับผมเคยถอนมา2รอบนะครับก็จะเห็นว่าผมทำการถอนเงินแล้วมันล้มเหลว3ครั้งนะครับก็สาเหตุที่มันล้มเหลวก็คือผมทำการเติมเงินเข้ามานะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำการลงทุนโปรเจกต์ไหนเลยนะครับแล้วผมถอนออกเนาะก็ทางเว็บเขาก็เลยดีดเงินกลับนะครับก็คือถ้าเราทำการเติมเงินเข้ามาลงทุนเนี่ยเราต้องเลือกลงทุนแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งก่อนนะครับถึงจะสามารถถอนเงินออกไปได้นะครับโอเคนี่นะครับจะเป็นหลักฐานการถอนเงินนะครับว่าสามารถถอนเงินได้จริงนะครับผมสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ นะครับผมแล้วก็จะมีหมวดของเช็คอินด้วยนะครับผมหมวดเช็คอินเนี่ยก็ถ้าเรากดนะครับเราจะได้รับเงิน3บาททุกๆวันเลยนะครับผมในส่วนของ การเช็คอินตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมากดกันดูได้นะครับก็จะได้รับเงินทุกวันอยู่ที่วันละ3บาทนั่นเองเนาะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการลงทุนอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นสกุลเงินบิตคอยน์นะครับ ก็ยังไงสามารถลองสมัครเข้ามาดูก่อนได้นะครับสำหรับเว็บไซต์ Probit นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ